ไปแล้วนะ
ใจ
ใจหายใจฟั่มหมดเลย
จะหายใจคว่ำ
ใครคิดว่ามันจะย้อนมานะมันไป
คนจังคนจังหวัดไหนนี่
คนยุทธยาคนยุทธยา
ยุทธยา
ไปแล้วนะ
หายใจคว่ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟดูด
ไม่ใช่ ติดติด หนุนช่วยหน่อยเร็วเร็ว ติดไปเรื่อยเลย
เอ้ย
ชนะ คุณโชคดีซะนะแล้วเฮ้ย ขนุน เฮ้ย ช่วยหน่อยแล้ว โอ้ย
เหนื่อยซะละ
อ้าว
ยังไม่ครึ่งเรื่องเลยเหนื่อยแล้ว
ขนุนอย่าบ่นสิ ถ้าขนุนบ่นเหนื่อยเนี่ยแล้วใครจะดูเราอัศนัยยังไม่ชินอีกเหรอฮะ
อ่า
ขนุน จะได้เจอราณีแล้วว่าราณีต้องสวยแน่เลยอะขนุน
จะได้เจอพระคงมันนะเดี๋ยวแล้วไปเจอครั้งแรกแล้วไปคู่มันคู่หมายอ่ะ
อืม
ดูดาดีแล้วเป็นเชื้อผงเห็นมันน่าต้องน่ารักน่าจังแน่เลยอ่ะ
เขินนะ
ร้านนี้น่าเขินมากๆแน่ๆเลยอ่ะ เอาไปแล้ว
เขินมากไปหน่อย
เขาหลังเขินไกลๆนะ
เราก็คนดีใจอยากจะได้เจอราณีอะใช่แต่ว่าถ้าเจอราณีนะ
ฮะ
เราก็จะได้อีกไม่นานก็จะได้แต่งงานกันใช่ไหม
ใช่
อุ้ย ใช่ ขนุน
อะไร
แล้วถ้าเกิดว่า ราณีรู้ว่าเราอัศนัยเป็นง่อยเขาจะรับรักจะยอมแต่งงานกับเราหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ทำไงดีอ่ะ
เราก็ไม่ต้องไป
ไม่ไปเลย
เออ
ไม่เอาอ่ะขนุนเราอัศนัยอยากแต่งงานกับราณีอะขนุน
เราก็เข้าไปหาเขาเลย
ราณีต้องสวยแน่เลยนะ
ใช่
ราณีต้องสวยแน่ๆเลย
โอ้ยอันนี้แกะยากเลย
เขิน ราณีต้องสวยแน่โอ้ยแล้วถ้าราณีรู้ว่าเราเป็นง่อยอ่ะ
เราก็ไม่ต้องไป
ไม่เอาอ่ะอยากแต่งงานกับราณี
ก็ไปหาเขาเลย
อุ้ยแล้วถ้าราณีรู้ว่าเราเป็นง่อยล่ะ
ไม่ต้องไป
ไม่เอาอ่ะอยากแต่งงานกับราณีอ่ะ
โอ้ได้ทั้งคืนนะเอาสิมา เถียงกันอย่างนี้แหละมาเลย
เราก็ต้องหาวิธีไงขนุนใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงดีที่ไม่ให้ราณีรู้ว่าเราเป็นง่อย
อ่าทำไงอ่ะทำไง
อืมอ๋อนึกออกแล้ว
ทำไง
ขนุนรักเราหรือเปล่า
รักสิพระเจ้าค่ะ
รักแน่นะ
จ้า
ต่อหน้าพ่อแก่ รักแน่นะ
รักเลยที่ไหนก็ได้พ่อแก่ก็ได้ไม่อะไรก็ได้เพราะพี่คะเน
ยืมแขนข้างหนึ่งดิ
ก็โอ้ย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
อันนี้ลดรักมาหน่อยนึง
อะไรขนุนยังไม่ทันอะไรเลย
แล้วทำไมจะต้องมาเอาร่างกายไปด้วย
แค่แขนข้างเดียวเองให้ไม่ได้เหรอ
แล้วจะไปตัดได้ไงเรา
ปะโถ ขนุนเข้าใจผิดแล้วใครจะใจร้ายใจดำไม่ไปตัดแขนขนุนมาได้เรา
จะทำอะไร
นี่นี่นี่มีวิธี
ทำไง
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอยากรู้ใช่ไหม
อืม อยากรู้
นี่เป็นแผนของเราอัศนัยเลยนะ
อ่ะเลย
มายืนข้างหลังแล้วสิ
ข้างหลัง
มาเลยมายืนข้างหลังเลย
อ่า อ่า
มาสิมายืนข้างหลังสิ
ได้ทั้งคืนนะมาดิ
มาสิ
เอาสิ
มาสิโอ้ยพอแล้วมึนละ
นี่ไงบอกแล้วไม่เชื่อ มันดื้อ
มันแก่มันแก่แล้วเนอะจะสามสิบแล้วเนอะ
ใช่
แก่แล้วมึนแค่สองสามรอบหมุนไม่ไหว
เออเออเอาอย่าพูดเรื่องนั้น